City 4 ประตู eHEV RS นะคะ ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยนะคะ สัญลักษณ์ H Mark กรอบสีน้ำเงินนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟ LED ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อม กันชนหน้ากันชนท้ายนะคะ เป็นชุดแต่งของ RS ทั้งหมดเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำ ล้อเป็นล้ออัลลอยนะคะ ขนาด 16 นิ้ว ไฟเลี้ยวติดมากับกระจกข้างนะคะ สีนี้เป็นสีเทาเมทิเออลอย ด้านหลัง มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะคะ กล้องมองหลัง ห้องผู้โดยสารนะคะ มีแอร์ให้ 2 ตำแหน่งนะคะ ด้านล่างเชื่อมต่อนะคะ USB แบบสามารถเสียบ Type C ได้นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายแดง ห้องผู้โดยสารค่อนข้างกว้างเลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเสียงนะคะ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตัวเบรกก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เห็นคลิปนี้เฉพาะคันนี้นะคะ เฉพาะคันนี้เลยนะ ได้บัตรน้ำมันนะคะ จองนะคะ ออกรถคันนี้นะคะ ได้บัตรน้ำมัน 15,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาหาเจได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 065-631-5451 ได้เลยค่ะ